สวัสดีครับ จากร้าน Follow me Tattoo นะครับ นี่ก็จะมารีวิวตัวเครื่องนะครับ เครื่อง เพน Pro นะครับ เป็นเพนสั้นนะครับ สีที่ใช้เป็นตัว Dynamic นะครับ ตัวเครื่องเองนะครับใช้งานง่ายนะครับคล่องมือนะครับ คุมเข็มง่ายนะครับ stroke อยู่ที่ สามจุดห้า นะครับ เดินเส้นลงสีทำเงาได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวตรงช่วงท้ายๆคลิปผมจะมีตัว รีวิวงานที่ที่สัก ที่ผ่านมานะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ สำหรับตัวเครื่องเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ราคาปรับลงมาเยอะนะครับ ตอนนี้ปรับฐานต้นทุนลงมาเยอะครับ ก็เลยทำราคาลดโปรโมชั่นอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาปกติขายกันก่อนหน้านี้จะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ตอนนี้ลดเหลือ สองพันห้าร้อย ถ้วนนะครับ ลูกค้าที่สนใจก็สอบถามได้เลยนะครับ เป็นเครื่องที่ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมีเรื่องของการแกะตัวเครื่องให้ดูช่วงท้ายคลิปนะครับ การทำงานถือว่านิ่งมากนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ราคาจาก ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ลดเหลือ สองพันห้าร้อย บาทคุ้มมาก นะครับ ผมใช้เครื่องตัวเดียวในการทำงานนะครับ เส้นสีเงานะครับ เอาอยู่หมดแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่ชอบรอยเข็มสักเนี่ยนะครับ ผมว่าเครื่องตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ สอบถามได้นะครับ เดี๋ยวไปดู รายละเอียดตัวเครื่องกันนะครับ จะแกะเครื่องให้ดูเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์หรือว่าข้อเหวี่ยงต่างๆนะครับผม นะครับผม อันนี้จะเป็นเครื่องโปรนะครับ ที่ทำโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ อันนี้ผมใช้เองนะ ใช้มาปีกว่าแล้ว นะครับ ไฟต่ำสุดเนี่ย สี่จุดศูนย์ นะครับ มีระบบ jump start นะครับ double click สองครั้ง นี่ jump start ขึ้นแล้วนะ อันนี้ jump start นะครับ โอเค มาดูพวก ภายในนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่เขาจะมา มาในนี้เลยเนี่ย แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะ นี่คือก้อนแบตเตอรี่นะครับ เวลาถอดก็ นี่นี่แบตเตอรี่อยู่นี่นะครับ แจ่มๆนะครับ นี่เพิ่งใช้งานเสร็จนะครับ ไม่ได้เปิดเช็ดนานแล้ว ปกติก็ทำความสะอาดภายนอกนะครับ อ่ะ นี่นะครับ เป็นขั้วแบตเตอรี่เขาอยู่นี้นะครับ นี่ขั้วแบตเตอรี่นะ ถ้าเปียกถ้าแฉะนะครับ เปิดแล้วติดเนี้ยถอดเช็คเช็ดได้นะครับ อ่ะ ภายในนะครับ เป็นระบบก้านกระทุ้งนะครับ ระบบจะเป็นก้านกระทุ้งนะครับ ข้อเหวี่ยงอย่างดีนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะดูให้ทีนึง นี่แกะได้เลยเอออืมยังไม่เคยแกะเหมือนกันนะปกติจะดูแค่ข้อเหวี่ยงนะครับ อันนี้สไลด์ อ๋อ มันติดโอลิง นี่ครับ ติดโอลิง ติดโอลิง เอาโอลิงออกก่อนครับ ถ้าเป็นตัวใหม่ไม่แน่ใจว่าจะแกะได้เลยไหมนะ แต่น่าจะแกะได้แหละนะครับ นี่ผมใช้มาสักระยะแล้วนะครับ หมุนบ่อย น่าจะติดคลิกลูกปืน อ่ะ โอเค มอเตอร์นะครับ ดูมอเตอร์นี่อย่างดีนะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ขนาด ยี่สิบหกหนึ่งศูนย์ นะครับ ยี่สิบหกหนึ่งศูนย์ แกน หนึ่งจุดห้า นะครับ ยี่สิบหกหนึ่งศูนย์ แกน หนึ่งจุดห้า นะครับ สำหรับใครที่อยากจะซื้อไปใช้แล้วนะครับ หรือเกินหนึ่งปีเนี่ย ถ้ามันพังเนี่ยนะครับ ก็สามารถซื้อมอเตอร์เปลี่ยนได้นะครับ ใช้เป็นมอเตอร์สวิตช์ ยี่สิบหนึ่งศูนย์ ที่ร้านผมก็มีขายนะ มอเตอร์ไซส์นี้นะ ข้อเหวี่ยงจะเป็น stroke สามจุดห้า นะครับ ข้อเหวี่ยง สามจุดห้า ดูก้านนะครับ ก้านไม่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 หนาจนเกินไปนะครับ อยู่ในเกณฑ์ดีนะ ผมใช้งานนี่คือเดินเส้นใหญ่ๆนะครับ พวกเข็ม อาร์ เอส เบอร์ สิบสี่ สิบแปด อะไรอย่างเงี้ยเดินเส้นได้หมดเลยนะครับ สิบสี่ อาร์ เอส ได้นะครับ สบาย ก้านดี ข้อเหวี่ยงดีครับ ข้อเหวี่ยงดี งานค่อนข้างโอเคนะครับ มอเตอร์นี่ให้มาค่อนข้างดีเลยนะครับ ราคาตอนนี้เหลืออยู่ สองพันห้าร้อย นะครับ อ่ะ สภาพรวมๆเรานี่ถือว่าแจ่มมากเลยนะครับ หายากนะครับในสเปค อ้าวลืม แบตเตอรี่อยู่นี่ลืมนะครับ สภาพรวมๆนี่คือแบบ หายากราคาเนี้ย ปกติเครื่องแบบนี้อยู่ที่สตาร์ทอย่างน้อยๆต้องมี สี่พัน นะครับ ต้องมี สี่พัน นะ นี่อันนี้นะครับจะเปลือยได้นะ เปลือยทำงานก็ได้แหละ เปลือยใช้งานได้ ได้ไหม เปลือยได้ นี่ เปลือยโชว์อย่างนี้ก็ได้เลยนะครับ อ่ะ ว่ากันไป ผมไม่เคยใช้ไฟเกินเจ็ดเลยนะ นี่ เป็นแจ่มนะครับ อ่ะ จริงแล้วไม่ต้องเปลือยหรอกนะครับเพราะว่ามันจะมีเกลียวปรับระยะของเขาอยู่ นะครับอ่ะโดยประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเครื่องผมคงไม่ต้องถอดข้อเหวี่ยงหรือว่ามอเตอร์ออกมาให้ดูเนาะ ผมดูตรงนี้ก็เป็นมอเตอร์ขนาดจะมีบอกไว้นะข้างในเห็นไหมฮะ ยี่สิบหกหนึ่งศูนย์นะครับ ยี่สิบหกหนึ่งศูนย์ โอเค แปดพันรอบมอเตอร์ดีครับข้อเหวี่ยงดีโดยรวมนี้ถือว่าโอเคมาก สำหรับเครื่องที่ลดลงมาให้อยู่ในราคาไม่เกินไม่เกิน สองพันห้าร้อย ตอนนี้โปรโมชั่นอยู่ สองพัน สองพันห้าร้อย บาทโปรโมชั่นนะถึงกลางเดือนหน้า นะครับราคาปกติ ห้าพัน นะเนี่ยตัวนี้ผมขายก่อนหน้านี้นะเมื่อก่อนเนาะ ลดเหลือ สองพันห้าร้อย ครับเซลล์ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคใครอยากได้ก็ ทักมาได้เลยนะครับ ของเข้าพรุ่งนี้เพิ่มเติมนะวันนี้ที่ร้านเหลืออยู่สามเครื่องนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ